Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life.
ครับก็คือมันเป็นเหมือนตาอัจฉริยะเอาไว้ตามถนน อาคารลานจอดรถต่างๆ หรือว่าทางเข้าโรงงานต่างๆ แล้วสามารถดูพฤติกรรมของรถได้โดยอัตโนมัตินะครับ สามารถบอกได้ว่ารถที่เข้ามาเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรชนิดไหน นับจำนวนรถอ่านป้ายทะเบียนทั้งหมดทำได้โดยอัตโนมัติครับ อย่างที่เราทำเป็นต้นแบบนะฮะระบบที่ ดู การจอดรถนะครับว่า มีรถจอดรถที่ไหนบ้างซึ่งหลักการคล้ายๆกับไฟเขียวไฟแดงในห้างสรรพสินค้าเพียงแต่ว่าที่ต่างกันคือไฟเขียวไฟแดงห้างสรรพสินค้าเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยจะต้องมีติดอินฟราเรดเซนเซอร์นะครับแต่ของเราเนี่ยกล้องตัวเดียวจะเห็นรถ ยี่สิบถึงสามสิบ คันได้นะครับโดยอัตโนมัติแล้วก็เรามีฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับว่าถ้ามีใครมายืนอยู่ที่ประตูรถเป็นเวลานานก็สามารถ alert ให้รปภมาดูความเรียบร้อยได้ครับส่วนแอปพลิเคชันอย่างที่สองที่เราแสดง มานะฮะก็คือเป็นระบบ e-logistics ก็คือเอาไปติดตามโรงงาน แล้วก็นับดูรถที่เข้ามาในโรงงานว่า มาตรงตามเวลาหรือเปล่ามาจากบริษัทไหนยังไง แล้วก็ อ่านป้ายทะเบียนโดยอัตโนมัตินะครับโรงงานนะครับก็มาดูว่ามีการใส่กุญแจอะไร เรียบร้อยหรือเปล่า ซึ่งระบบเราเนี่ยจะดูให้ จะดูว่ารปภเนี่ยมาตรวจความเรียบร้อยตรงนั้นทุกครั้งก่อนหรือเปล่าระบบสุดท้ายคือ V-enforcement หรือว่าอาจจะรู้จักกันในชื่อจ่าเฉยอัจฉริยะ ก็คือเป็นระบบที่ทำให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบตรวจสอบ การกระทำผิดกฎจราจรอัตโนมัติครับ ก็คือตอนนี้ก็คือพัฒนาต่อยอดให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในงานนี้ NSTDA Investor Day ก็คืออยากเชิญชวนนักลงทุนมา license เทคโนโลยี แล้วก็เอาไปใช้จริงในเชิงพาณิชย์นะครับ
Tomorrow, let's do it tonight. Let's do it tonight.